ลงให้เร็ว เปลี่ยนชุดกู้ระเบิด ฝึกขึ้นบันไดให้เร็ว กลับมาที่ดาดฟ้าตรงนี้
รายงานค่ะ ไม่จำกัดเวลาหรอคะ
วันนี้ไม่มี แค่ดูคุณสมบัติของพวกนาย บันทึกในเล่มนี้ คือการจดครั้งแรกในการฝึกที่ฐานวันนี้
นี่มันเรียกร้องมากกว่าเรียกร้องอีก
คนที่คะแนนน้อยสุดต้องซักชุดกู้ระเบิดในวันนี้ เริ่ม
ว้าว ชุดหนักมากเลย
35 กิโลกรัม ฝึกให้ชินนะ
ตัดมาเลย
ไม่ไหวแล้ว มือฉันสั่นไปหมดแล้ว
ในเวลาฉุกเฉิน ร่างกายอ่อนแรงเหงื่อออกทั้งตัวสิ่งที่อยู่หน้านายกลับเป็นการยิงของปืนใหญ่ที่รุนแรงแต่นิ้วมือของพวกนาย ต้องนิ่งที่สุด นี่คือการใส่ชุดครั้งแรกของพวกนาย กับฝึกรีบขึ้นตึก วันหน้า ยังต้องฝึกใส่ชุดและข้ามอุปสรรค ปีนกำแพงเตี้ยทะลุทางแคบ อยู่ในห้องที่ไร้แสง ผู้นายต้องฝ่าอุปสรรคทั้งหมดไปให้ถึงระเบิดข้างหน้า มือของพวกนาย ยังต้องนิ่งอยู่ นี่คือตารางเรียนของพวกนาย ตอนเช้าเป็นการฝึกพื้นฐานของหน่วยสวาทยังฝึกร่างกายกับการยิงปืน วิชากู้ระเบิดอยู่ช่วงบ่าย ถึงฉันจะเป็นครูฝึก แต่ต้องทำภารกิจเข้าเวรมีงานของตัวเอง ไม่ได้อยู่ที่ฐานตลอดเวลา ด้านการกู้ระเบิดตอนนี้เรามีครูฝึก5 คน ฉันรับผิดชอบการฝึกทำจริงของหุ่นยนต์ปลดชนวนและทำอุปกรณ์ระเบิด
นอกจากปลดชนวนต้องทำด้วยล่ะครับ
อุปกรณ์ระเบิดทั้งหมดในฐานส่วนใหญ่ทำเองโดยอดีตลูกทีมและครูฝึก ไม่เข้าใจว่าทำยังไงไม่เข้าใจหลักการ จะปลดชนวนได้ยังไง
ไม่กลับบ้านเหรอครับ
ไปละ
ผู้กองลู่ ผู้กองลู่ครับคุณลืมของนะครับ
เพิ่งทำเสร็จให้นายปลด ไม่มีระเบิดปลดตามสบาย
เฮ้ย
นี่มาใหม่เลยนะครับ
ผลไม้สดๆนะจ้า
ดูก่อนได้เลยจ้า
สดๆเลยครับ
จ้า
ไม่ใช่ของเมื่อวานครับของเมื่อวานหมดไปแล้ว
มาใหม่เลยจ้ะ
สดๆใหม่ๆเลยจ้า
ไม่ต้องห่วงนะครับของเรามาจากสวนแน่นอนครับ
อ้าวลู่เฉินกลับมาแล้ว กลับมาก่อนปีใหม่เพราะจะเตรียมเรื่องแต่งงานปีหน้าใช่ไหมล่ะ
นี้ก็ดีนะครับ
เปล่าครับ
สนใจไหมครับ
แค่ย้ายงานปกติ
เอาไหนล่ะครับเอาสักหน่อยเหรอครับ เอาสักโลสองโลไหมล่ะ
เอาเท่านี้ครับ
ผมหยิบให้เลย
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะ นี่น้อยไปหรือเปล่า ไปบ้านพ่อตาก็ต้องใช้นะ
อย่างนี้นะ ผมช่วยด้วย
เอานั่นอีก2 ลังครับ
อ๋อ ได้เลยจ้ะ